โอ้แม่คุณคนงาม พี่อยากจะถามคนงามสามวัย ว่าทานข้าวกับอะไร ทำไมจึงสวยงามเลิศเลอ หรือว่าเพราะมีคนแต่ง คอยแต้มใบหน้าให้เธอ ช่างที่ไหนนะเออขอบอกเธอช่างเลิศเลอ perfect เขาว่าไก่งามเพราะขน คนก็งามเพราะแต่ง สมัยนี้ของมันแรงถ้าอยากสวยต้องจัดหนักจัดเต็ม คน งามงามเพราะแต่ง คน งาม งามเพราะแต่ง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการคนงามเพราะแต่งนะคะ รายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการแต่งหน้าแบบครบวงจร เรียกว่าดูกันตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงการแต่งหน้าเป็นอาชีพ หาเงินหาทองกันได้เลยทีเดียวค่ะสองตอนที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ฝึกแต่งหน้าเด็กๆกันไปแล้ว คราวนี้อาจารย์วิทยากรของเราบอกว่าต้องขยับขึ้นมาเป็นวัยรุ่นกันสักหน่อย น้องๆหนูๆที่ดูอยู่ก็จะได้จดจำเอาไปแต่งหน้าให้กับตนเองได้นะคะในตอนนี้ก็มีการงานสังคมต่างๆ แต่งอย่างไรให้หน้าใสดูสวยสมวัย อยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันกับวิทยากรของเรากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเราพบกันอีกแล้วนะคะในเรื่องของการแต่งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะการแต่งหน้าเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการแต่งหน้าสวยใสสมวัยใช่นะคะ
ค่ะ สมวัย นะคะซึ่งจริงการแต่งหน้าสวยใสสมวัยเนี่ยสำหรับวันนี้เราเน้นเป็นเด็กวัยรุ่น
ใช่เพราะ
นะคะ
ปกติจริงๆนะคะเด็กวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มโตและมีความรู้สึกว่าเออจะแต่งหน้ายังไงให้ดูแล้วให้สวยสมกับวัยบางคนเห็นผู้ใหญ่แต่งหรือเห็นผู้ที่ทำงานแล้วแต่งก็มีความรู้สึกอยากจะแต่งให้สวยแบบนั้นบ้างแต่ด้วยความเป็นจริงด้วยวัยของนางแบบเองเนี่ยยังสดใสน่ารักอยู่หรือเพิ่งจะเริ่มโตเองแล้วเราก็จะแต่งหน้ายังไงให้เด็กวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยดูแล้วสวยใส
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันดับแรกก่อนเลยนะคะเนื่องจากว่าเราจะไม่เน้นในเรื่องของของรองพื้นเพราะว่าเราเรียนรู้ในเรื่องของรองพื้นกันมาบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ
หลายๆตอนที่ผ่านมานะคะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ก็จะเน้นแบบว่าอย่างสมมติน้องวัยรุ่นเนี่ยค่ะแต่แต่ง
ใช่ จะต้องใช้อะไรบ้างในการแต่งหน้านะคะ
ใช่อันดับแรกก่อนเลยนะคะก็จะให้ดูในเรื่องของตัวเบสก่อนหรือว่าตัวมอยเจอร์ตัวกันแดดนะคะที่ มีสีรองพื้นอยู่ในตัว
ค่ะ เพราะว่า
นะคะ
ถ้าใช้พวกเบสครีมหรือพวกบำรุงที่มีส่วนผสมของสี
ค่ะ
ปกปิดบางบางเบาอะนะคะ ก็จะช่วยให้หน้านางแบบเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ดูสดใสยังคงสุขภาพผิวที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่
แต่ว่ามีสีสันเข้าไปบ้างนะคะ
ค่ะ
แทนที่จะไปใช้ครีมรองพื้นที่หนักๆเกินไปสำหรับผิว แล้วก็ดูหนาเกินไปสำหรับผิวเด็กวัยรุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ใช้เป็นประเภทมอยเจอร์ หรือครีมบำรุง หรือกันแดดที่มีส่วนผสมของ
รองพื้น
ครีมรองพื้นอยู่ในตัว
คือเขาจะมีสีอ่อนๆในตัวนะคะ
ค่ะ คือเอ่อลักษณะของการใช้เบสลักษณะนี้นะคะ จะดีอย่างตรงที่ว่าจะปรับตามสภาพสีผิว
ค่ะ
นะคะ คือทาไปแล้วไม่ไปทำให้สีผิวเดิมเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือหลอก แต่จะออโต้กับผิวเลย จะทำให้ผิวสดใสขึ้นนะคะเรียบเนียนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ เราลง
เบสเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะ
เราก็จะใช้แป้งประเภทแป้ง
เราก็
แป้งแข็ง นะคะ
อันนี้เป็นแป้งแป้ง
แป้งฝุ่นอัดแข็งอ่า
แป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ
แป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ เพราะว่าแป้งเหล่านี้มันจะบางเบา แล้วก็จะดูโปร่งแสง จะไม่ทำให้หน้าดูหนาเกินไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเวลาทาแป้งนะคะ ก็จะติดผิวได้ดี แล้วก็ ค่อนข้างที่จะปรับสภาพสีผิวให้ดูมีสีสันมากขึ้นด้วย
ค่ะ
นะ
ก็จะทาโดยใช้แปรงนะคะ เบาๆนะคะ เพราะว่าเราลงตัวเบสลงไปแล้ว หรือลงตัวมอยเจอร์ ลงตัวกันแดดลงไปแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาทาด้วยแป้งเนี่ยเขาจะจับเลย
ค่ะ
นะคะ จับผิวพอดี
ค่ะ ก็จะง่ายกับการที่จะแต่งหน้าเองนะคะ ง่ายต่อการใช้งานด้วย บางครั้งเด็กวัยรุ่นไม่จำเป็นจะต้องแต่งมาก แต่แต่งอย่างไรแล้วให้ดูผิวมีสุขภาพที่ดีค่ะ นะคะ เราก็เกลี่ยแก้มให้ปิเกลี่ยแป้งนะคะ ให้ทั่วผิวหน้าเลยนะคะ หน้าก็จะดูนวลขึ้นนะคะ แต่ว่าดูแล้วไม่หนานะคะเพราะว่าการใช้แป้งฝุ่นอัดแข็งเนี่ยนะคะ
ลืมตาขึ้น ลืมตาขึ้น
จะมีผลกับผิววัยรุ่นตรงที่จะไม่เกิดการอุดตันกับรูขุมขนนะคะ
ลืมขึ้น
ค่ะ ก็เกลี่ยแป้งให้ทั่วนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ง่ายด้วยนะคะว่าการใช้แป้ง
ลืมตาขึ้น
ปัจจุบันนี้ก็จะใช้แปรงส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะอาจารย์ดา
ค่ะ
คือจะใช้แปรงในการเกลี่ยแป้งแล้วก็ง่ายนะคะ เพราะว่าถ้ายังใช้พาร์ฟกดนะคะ บางทีน้ำหนักมือไม่เท่ากันก็จะกดแป้งได้ไม่เท่ากัน แต่ถ้าใช้แปรงเนี่ยนะคะ จะเกลี่ยผิวได้ง่ายแล้วก็แป้งฝุ่นจะไปจับที่ครีมรองพื้นนะคะ ทำให้แป้งติดได้ทนนะคะ ค่ะนะคะเกลี่ยแป้งให้ทั่วหน้าให้เสมอกันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะตามด้วยการแปรงคิ้วกันก่อนนะคะ เนื่องจากเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่นะคะก็ แทบจะไม่มีการแต่งหน้า เลยแต่ว่า ถ้าเป็นผู้ที่วัยทำงานแล้วก็จะแต่งหน้ามีการกันคิ้วแต่งรูปคิ้วแต่เด็กวัยรุ่นไม่จำเป็นต้องกันคิ้วนะคะก็คือแปรงคิ้วให้เข้ารูปเท่านั้นนะคะแล้วก็สามารถใช้อายแชโดว์นะคะสีน้ำตาลนะคะเกลี่ยสีของขนคิ้วให้ดูเข้มขึ้นมานิดหน่อยพอนะคะให้รูปคิ้วดู โครงของคิ้วดูสวยงามขึ้นนะคะเบาๆนะคะให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะได้โครงคิ้วที่ดูแล้ว ได้รูปได้สมส่วนนะคะ
ค่ะพอเสร็จจากคิ้วแล้วง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะมาลงสีพื้นกันที่ตา
นะคะลง
นะคะบริเวณเปลือกตา
ค่ะ
นะคะ
ลงสีของอายแชโดว์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเนี่ย เวลาการแต่งหน้ากับเด็กวัยรุ่นนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกเฉพาะ ของผู้ใหญ่มาใช้ได้ปัจจุบันนะคะผลิตภัณฑ์สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ
หลับตาค่ะ
ในส่วนของก่อนการแต่งอายแชโดว์นะคะ ก่อนแต่งอายแชโดว์กันไม่ให้ฝุ่นของอายแชโดว์หล่นลงมาเหมือนตอนที่เราเคยชมกันมาแล้วนะคะก็คือจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ ใช้แป้งฝุ่นรองที่ใต้ตาก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ อายแชโดว์หล่นลงมาที่เปลือกตาด้านล่างจะทำให้เกิดสีตรงด้านใต้ตานะคะเพราะฉะนั้นเราจะกันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ฝุ่นลงมาเวลาที่แต่งที่เปลือกตาแล้วนะคะจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขงานอีกนะคะ แต่ถ้า ท่านผู้ชมชมแล้วสามารถค่อยๆแต่งนะคะก็ค่อยๆเกลี่ยก็จะไม่มีฝุ่นลงมาเยอะนะคะหรือถ้าใช้เป็นอายแชโดว์ที่เป็นแบบเนื้อครีมก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แป้งรองที่ใต้ตานะคะ เกลี่ยเบาๆนะคะแค่ให้ดูรูปตาสดใสมีสีสันขึ้นบ้างนิดหน่อยพอนะคะส่วนใหญ่เด็กวัยรุ่นที่แต่งๆกันนะคะสีที่ใช้เป็นหลักๆเลยนะคะก็คือโทนสีชมพูใสๆโทนสีส้มอ่อนๆนะคะก็จะเหมาะกับผิวทำให้ผิวดูมีเลือดฝาดดีนะคะ แล้วก็จะทำให้ตาดูสดใสขึ้นด้วยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งตาแบบสีเข้มจัดเลยนะคะเพราะว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยเราต้องแสดงถึงความเป็นวัยรุ่นแสดงถึงความสดใสของผิวเอาไว้นะคะ ถ้าชมแล้วนะคะ ลองฝึกลองปฏิบัติก็จะแต่งได้ง่ายโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังชมอยู่นะคะ ก็สามารถเอาไปปรับนะคะ แต่งกับลูกตาตัวเองได้นะคะ ดูวิธีการเกลี่ยนะคะ อายแชโดว์นะคะ ใช้พู่กันหรือใช้แปรงที่เป็นฟองน้ำก็ได้ใช่ไหมคะจันดา
ได้ค่ะ
นะคะบางครั้งถ้าเราไม่มีพู่กันนะคะ เราก็สามารถใช้แปรงที่มีฟองน้ำที่ติดมากับผลิตภัณฑ์น่ะป้ายได้เลยนะคะ แต่ค่อยๆเกลี่ยอายแชโดว์ให้สม่ำเสมอนะคะอาจารย์ดาใช้ลงสีแรกลงรองพื้นไปก่อนแล้วนะคะ และอาจารย์ดาใช้สีที่สองซึ่งเป็น
สีอ่อนค่ะ
สีอ่อนนะคะ ไล่ที่ใต้โหนกคิ้วนะคะ เพื่อให้ดูรูปกระบอกตาดูโปร่งขึ้นนะคะ ตรงส่วนของโหนกคิ้ว เราก็จะได้สีสันที่สดใสขึ้นนะคะ ดูดูมีความโปร่งของโครงคิ้วมากขึ้นนะคะ ตรงส่วนของใต้คิ้วนะคะค่ะ แล้วก็จันดาจะตามด้วยการปัด
ปัด
blush on นะคะ
ปัดอ่อนก่อนนะคะ
ปัด blush on ก่อนนะคะ เพื่อให้แก้มดูสดใส เด็กๆวัยรุ่นนะคะ ใช้สีประเภทสีอ่อนๆใสๆพอได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องปัดให้แก้มดูมีสีสันมาก ให้แค่ดูว่าผิวเด็กมีสุขภาพดี แล้วก็ดูมีสีเลือดฝาดและเลือดและเลือดเท่านั้นเองนะคะแต่
ใช่ค่ะ จะใช้แค่ปลายแปรง
ค่ะ
นะคะ การ การเทคนิคการใช้ blush on เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้สีเดียว ถ้าเรามี palette ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถอาจจะใส่สีที่หนึ่งลงไปก่อน ไล่ลงไปก่อนนะคะ แล้วดูแล้วโอเค เบาบาง เราอยากจะให้มันดูมิติมากขึ้น เราใส่สีที่สอง
ค่ะ
นะคะ เกลี่ยเบาๆ สีเขาก็จะไปซ้อนกัน ฉะนั้นเวลาที่เรามองออกมา มันก็จะไม่ใช่ออกมา สมมติเราใช้สีส้มใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะไม่ออกส้มทีเดียวเลย เรามีสีชมพูเจือบนเบาๆ มันก็จะทำให้หน้าเนี่ยดูเหมือนแบบว่าเป็นคนที่สุขภาพดีค่ะ
ค่ะ
คือการแต่งหน้าสวยสมวัยระดับอย่างนี้เราจะเน้นว่าแต่งแล้วเนี่ยนะคะ น่าจะไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ คือสมตามวัยของวัยรุ่นนะคะ คืออย่าแต่งมาก ถ้าแต่งมากเกิน มันก็จะดูเป็นผู้ใหญ่มากเกินค่ะ
นะคะ ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นะ หรือน้องๆชมอยู่นะคะ อาจารย์ดาคะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเท่าที่ถ้าวัยรุ่นแต่งเอง อาจารย์ดาลองดูว่าการปัดแก้มเนี่ย บางคนปัดไม่ถูกว่าจะต้องปัดอย่างไร เพราะว่าถ้าเด็กน้องๆที่เพิ่งอยากจะแต่งหน้าแต่ว่าปัดแล้วจะต้องปัดยังไงถึงจะดูสวย ปัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม อย่างที่ที่เราสอนกันไปตอนแรกไหม หรือว่าเด็กวัยรุ่นจะต้องปัดยังไงให้ดูมีเลือดฝาด
การปัดให้ดูมีเลือดฝาดเนี่ยฮะ เนื่องจากว่าถ้าเราดูจากในแบบนี้หน้าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
คือหน้าเป็นโครงหน้ารูปไข่ ฉะนั้นโครงหน้ารูปไข่เนี่ย เวลาปัดนี่ให้ปัดอยู่ตั้งแต่กึ่งกลางตา
ค่ะ
อันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
กลาง ประมาณ ประมาณกึ่งกลางตาดำ
ค่ะ
นะ ไล่ออกมา เต็มที่ก็แค่หางคิ้ว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปัดไล่เข้าไปด้านใน
ค่ะ ปัดจากด้านข้างมาด้านใน
ใช่เพื่อเพื่อให้มีความรู้สึกว่าผิว
ค่ะ
เขาเรียกว่าผิวมีเลือดฝาดนะคะ
ค่ะ
ผิวก็จะดูเหมือนแบบเป็นผิวที่มีสุขภาพ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยต้องเน้นนิดหนึ่งว่าเวลาที่เราปัด blush on เนี่ย นะคะ อย่าแตะลงไปที่หนึ่งที่ใดทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แตะเสร็จเคาะ เคาะเพื่อให้ฝุ่นเนี่ยเขาร่วงลงไป เอาแค่ส่วนที่ติดปลายแปรงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปัดประมาณนี้กึ่งกลางตาดำแล้วก็ไล่เข้ามา
ค่ะ
ไม่เลยหางคิ้วไปนะคะ สำหรับกรณีหน้าเงี้ยก็จะดูแบบเออหน้าเป็นคนที่มีหน้า ชมพูชมพูอมส้มเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ต้องดูผิวด้วยอะค่ะ ถ้าสมมติว่าผิวออกขาวเหลืองระดับอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติว่าเราจะมาแต่งให้ดูเอ่อเป็นโทนชมพูไปเลย มันมันก็จะดูลอยๆ
ว้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ นะคะ ได้ชมแล้วก็คงไม่ยากเลยในเรื่องของการปัดแก้ม เพราะว่าถ้าเราไม่รู้วิธีการปัด ตำแหน่งในการปัดนะคะ บางครั้งอาจารย์ดา น้องๆบางคนแบบจุ่มแปรงมาปุ๊บแล้ววนๆๆเลยตรงกลางแก้มเลยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เป็น ลูกกลมๆอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นค่อยๆเกลี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆปัดนะคะ ปัด
มองต่ำนิดนึง
จากกึ่งกลางตาดำนะคะ ออกไปตรงส่วนถึงแนวปลายหางคิ้วนะคะ
มองต่ำ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการดัดขนตา
ค่ะ
เทคนิคของการดัดขนตาเนี่ยนะคะ มองต่ำ แม้แต่เราดัดด้วยตัวเราเองนะคะ
ค่ะ
ก็จะให้มองต่ำนะคะ ใส่ที่ดัดเข้าไปประมาณ เกือบจะชิดโคน แต่ไม่ถึงกับชิด โดนเนื้อไหมคะ ไม่โดนนะคะ
ไม่ได้
ค่ะ ขยับ
โดนโดนโดน
บีบ
ค่ะ
บีบนิดนึง นะคะ ยกข้อศอกขึ้น มาตรงกลางเส้น กด ยกข้อศอกขึ้นนิดนึงมาที่ปลายเส้น แล้วก็กด
ค่ะ
เห็นไหมคะ ขนตาจะงอนขึ้น แต่เวลาที่เราดัด อย่าไปบีบแบบแรงๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวขนตาจะหักให้ให้มองต่ำ มองต่ำไว้ ไม่ได้หลับตานะคะ แต่มองต่ำไว้นะคะ แล้วก็ใส่ที่ดัดขนตาเข้าไป นะคะ
กดหนึ่ง
โดนไหมคะ
สอง สาม
ห้า
นะคะ แล้วก็มาตรงกลาง
กระดก ค่ะยกข้อศอกนิดนึง หนึ่งสอง
ค่ะ
สาม ปล่อย ปลายนิดนึง หนึ่ง สอง สาม ปล่อย เห็นไหมคะ
ค่ะ
ขนตาก็จะงอนได้สวยเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะ ปัดมาสคาร่านะคะ ในในลักษณะของสวยสมวัยประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องปัดหนามาก
ใช่ บาง บางท่านไม่อยากให้รู้เลยก็สามารถใช้มาสคาร่าสีใสๆ ปัดเพื่อให้ขนตามันดูงอนแต่เป็นธรรมชาติอยู่ก็ได้นะคะ
ใช่ อ่า
นอกจากว่าน้องท่านใดที่ ขนตาบางหรือสั้นแล้วก็สามารถใช้สีเข้มเพื่อปัดให้ดูแผงขนตาดูหนาขึ้นนะ นะ
ปัดเบาๆจากโคนนะคะ เวลาปัดด้วยมาสคาร่าเนี่ยนะคะ บางทีอาจจะมองว่าเอ๊ะแค่ใส่ลงไปใกล้ๆโคนแล้วก็ลากขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้มันจะติดน้อย
ค่ะ
นะคะ เวลาใส่ลงไปใกล้ๆโคนแล้วขยับ
ค่ะ
ลากขึ้นมา ขยับลากขึ้นมา นะคะ ขยับปลายอะค่ะ ขยับ เขาเรียกขยับตัวแปรงซิกแซกนะคะ ลากขึ้นมา เราก็จะได้ขนตาที่มีมัสคาร่าได้หนาแน่นขึ้นนะคะ
ค่ะ
เน้นปัดหลายๆครั้งถ้าเราต้องการหนา นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการหนาเราต้องการแค่ให้ดูแบบว่าดูเป็นธรรมชาติดูสวยใสนะคะ ก็ปัดแค่ระดับ นี้พอนะคะ
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยหน้าน้องเขายังเป็นดูดูเป็นเด็กนะคะ
ค่ะใช่เพิ่งจะเริ่มโตนะคะกำลังเป็นช่วงวัยรุ่น
ดูเป็นเด็ก ฉะนั้น ใช่ฉะนั้นเวลาที่ ที่เราจะเอ่อเขียน คือถ้าเด็กวัยขนาดนี้จะไม่ชอบเขียนอายไลเนอร์เพราะเขาดูเหมือนว่าเขาเขาโตเกินไปหรือว่า
ใช่ค่ะ โตเกินไป ค่ะตัวโตเกินวัยนะคะฮะ
ค่ะ เราก็จะมาใช้ตัวอายแชโดว์นะคะ
ค่ะ
ที่ เป็นสีน้ำตาล นะคะอายแชโดว์ที่เป็นสีน้ำตาล นะคะ แต่ เราจะไม่ใช้สีดำนะคะ เพราะจะดูเข้มเกิน หลับตานิดหนึ่ง หลังจากที่เราปัดแล้วนะคะ ใส่อายแชโดว์ลงไปให้ชิด เส้นขนตาเลย แทนอายไลเนอร์ ใช่ไหมคะ
คือให้ดูรูปกระบอกตาชัดเจนยิ่งขึ้นในส่วนของ
ใช่ ค่ะ
เอ่อ แนวชิดติดขนตานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเทคนิคอันนี้ถ้าเราสมมติว่าเราทำด้วยวิธีนี้เราอาจจะทาก่อนปัดขนตาก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าการปัดขนตาแล้วอ่ะพอเรามาทาเสร็จปุ๊บเราจะรู้แนวเลยนะคะ เห็นไหมคะสีคือคือจะดูว่าเปลือกตา
ดูเหลือบดูมีสีเหลือบๆนะคะ
เปลือก อ่า ใช่คือคือแทนที่เราจะเขียนอายไลเนอร์เราก็จะไม่เขียนอายไลเนอร์ นะคะแต่ใช้ใช้ตัวแปรงที่เป็นปากแบนๆนะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาสำลีเนี่ยชุบน้ำนะคะ แล้วก็เอาปลายแปรงเนี่ยแตะน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็มาแตะที่อายแชโดว์ นะคะ แล้วเราก็เกลี่ย เพราะว่าเด็กวัยรุ่นสวยสมวัยขนาดนี้เขาจะไม่จำเป็นต้องไปลากอายไลเนอร์ให้ดูแบบตวัดขึ้นไปเลย เพราะว่าจะดู
โตเกินวัยนะคะเพราะฉะนั้นเราแต่งให้สวยสมวัย
โตเกินวัยค่ะ
คือแต่งให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ให้ดูเห็นความเป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ
ใช่
ค่ะ นะคะ ไลท์เบาๆ หรือว่าถ้า ท่านใดที่สามารถใช้ ดินสอเขียนคิ้วที่มีเนื้อนุ่ม
ใช่
นะคะ ก็สามารถลากได้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้า
ค่ะ ลืมตาขึ้นบนค่ะลืมตาขึ้นบนค่ะ
ถ้าเราใช้อายแชโดว์กับภูกันเนี่ย มันจะมีความนุ่มนวลให้เห็นได้ชัด มีความเป็นธรรมชาตินะคะ
ลืมตาขึ้นบนนิดนึง
ค่ะคราวนี้อาจารย์ดาเติมส่วนของหางตานะคะไปจนถึงกึ่งกลางตาด้านล่างนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้รูปเบ้าตานะคะดูคมขึ้นนะเส้นขอบตาด้านล่างนะคะ ดูคมขึ้น
ค่ะ คือ คือ เส้นด้านล่างเนี่ยเรา เราก็จะไม่แตะอายแชโดว์เพิ่มนะคะ เพราะว่าอายแชโดว์เนี่ยเขา เขาจะติดอยู่กับ
แปรงอยู่แล้ว
ปลายแปรงอยู่แล้วนะคะเราก็ดูว่า
ค่ะ
สวยสมวัยหรือยัง ดูมากเกินไปไหม ดูแค่ตากลมโตขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้อายแชโดว์ที่เป็นสีอ่อนๆนี่แหละ light ใหม่ light ข้างบนนะคะ เพื่อเก็บความบกพร่องลืมตาขึ้นบนเลยค่ะ เก็บแป้งในส่วนล่างที่เราเกลี่ยเอาไว้ออก นะคะ อันนี้น้องๆวัยรุ่นที่ดูอยู่ก็สามารถที่จะไปทำเองได้
ใช่ค่ะ
นะคะไม่ต้องเอ่อเป็นการฝึกฝนไปด้วยในตัวนะคะ
เพราะว่าถ้าเราฝึกในเรื่องของการแต่งหน้านะคะ ให้สวยสมวัยอยู่ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆนะคะ ก็สามารถเกิดความชำนาญได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของลิปสติกนะคะ ลิปสติกที่จะใช้เนี่ยนะคะ ก็จะเน้นเลยว่าต้องเป็นสี
นูดเลยค่ะ
นูดๆเบาๆค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะ ให้ดูในเรื่องของการใช้ลิปสติกแล้ว ทำยังไงให้ทน
ค่ะ
นะคะ
นะคะ
ก็จะใช้ลิปสติกที่เป็น เป็น เป็นเนื้อ เนื้อด้านนะคะ นะคะ เขียนขอบปากไปเบาๆก่อน นะ ไม่จำเป็นต้องเน้นเส้นขอบปากนะคะ
นะคะบางครั้งนะคะ เด็กวัยรุ่นก็อาจจะใช้แค่ก๊อซทาอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์ดา
ใช่ค่ะแต่อัน
แต่กรณีถ้าใช้ก๊อซทาอย่างเดียวแป๊บเดียวมันก็ไม่เหลือให้เห็นแล้วนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ลิปสติกที่เป็นเนื้อสีด้านนะคะ
ค่ะ
รองพื้นไว้ก่อนนะคะ ลองให้มีสีที่ผิวก่อน แล้วเราค่อยใช้ก๊อซมันก็จะทำให้สีของลิปสติกเนี่ยอยู่ได้ทนนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะใช้ ทิชชู่นะคะ พับ นะคะ แล้วก็ให้น้องเขาเม้ม เราก็สามารถทำเองได้นะคะ อีกทีค่ะ ถ้าเราอยากจะให้สีลิปสติกติดทนนะคะ แล้วก็ มันเหมือนเราลงรองพื้นไปก่อนในอัน อันดับแรก เห็นไหมคะ เราก็ยังเห็นสีที่ติดอยู่
ค่ะ
อยู่ที่ริมฝีปากนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใช้แป้งฝุ่น นะคะ แป้งฝุ่น นะคะ คือถ้าสมมติว่าเรามั่นใจว่าเราซับแห้งแล้วนะคะ เราใช้แป้งฝุ่นลงนิดนึงเบาๆ เห็นไหมคะ ให้แป้งฝุ่นเขาลงไปเกาะที่ริมฝีปาก อีกหนึ่งครั้งก่อนนะคะ ปัดออก นะ เห็นไหมคะ สีลิปสติกก็ยังติดอยู่ที่ริมฝีปากนะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่าใช้เทคนิคอย่างเงี้ยมันติดทนด้วยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะใช้ลิปกลอสนะคะ เอาแค่สวยใสพอนะคะ คือแค่ อ่อนๆ นะคะ แตะแค่ ด้านในนะคะ ด้านในของริมฝีปากเท่านั้นเอง เพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของเอ่อแต่งหน้าให้ดูเบาบางที่สุดนะคะ เม้มนิดนึงค่ะ โอเคเห็นไหมคะ
อ่า
แค่นี้ก็จะดูเป็นวัยรุ่นที่ดู
มีสุขภาพของริมฝีปากดูสดใสดีด้วยนะคะ
หน้าตาอ่าอย่าเพิ่งเม้มนะคะ ค่ะ นิดนึง เม้มอีกทีค่ะ ค่ะ เราต้องการแค่ให้ดูเหมือนมีเลือดฝาดเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ต้องการให้ดูความสดใสของของหน้าเนี่ยดูเข้มจนเกินไป นะคะ ก็คงจะ ดูแล้วก็คงจะปฏิบัติกันได้ไม่ยากนะคะ เรามาทวนกันอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการ แต่งหน้าสวยสมวัย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในเด็กวัยรุ่น นะคะ อันดับแรกก่อนเลยก็คือคุณต้องลงเบสลงกันแดด
เบสที่มีถ้าคือถ้าเป็นบางน้องๆบางท่านอาจจะใช้แค่ครีมกันแดดแต่ว่าบางท่านอาจจะแบบอยากให้มีสีผิวที่มีสีสันขึ้นหน่อยก็อาจจะใช้กันแดดที่มีรองพื้นในตัว
ใช่ค่ะ
นะคะคือเบสที่เป็นประเภทพวก บี บี ก็ได้เบาๆนะคะเพื่อ
ค่ะ
รองพื้นไปก่อนนะคะแต่ว่าอย่าให้หนานะคะแล้วก็พยายามอย่าใช้ที่มีน้ำมัน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าหน้าเด็กวัยรุ่นนะคะผิวเขากำลังสร้างอยู่แล้วจะมีความชุ่มชื้นเยอะนะคะก็ใช้เบสที่
ค่ะ
เบาๆแล้วก็ใช้แป้งพับหรือแป้งฝุ่นอัดแข็ง
ค่ะ
นะคะมาลง ซ้ำต่อจากที่เราใช้เบสเอาไว้ได้เลยนะคะแล้วก็แปรงคิ้วนะคะเริ่มแปรงคิ้วปรับโครงสร้างของคิ้วนะคะเพียงแค่ เติมสีสันนุ่มนวลลงไปที่คิ้วโดยใช้วิธีการอาจารย์ดาขอดูแปรงแปรงคิ้วนิดนึงนะคะน้องๆบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องใช้แปรงแบบไหนอาจจะใช้แปรงหน้าตัดหรือทั่วไปที่มีขายอยู่คือแปรงรูปภูกัน
ค่ะ
นะคะแปรงแปรงที่เหมือนแปรง
อัน อันนี้จะเป็นแปรงที่ตัดเฉียงขึ้นนะคะฉะนั้นจะเป็นแปรงเฉพาะสำหรับแปรงแปรงคิ้วโดยตรง
อ่ะ ตัดเฉียงค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับแปรงที่คิ้วให้ดูมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะคะเกลี่ย
ค่ะ ค่ะ
อายแชโดว์ที่แปรงแล้วก็มาแปรงได้เลย
แปรงได้ที่คิ้วเลยค่ะ
อ่า
ก็เราก็จะได้สีคิ้วที่นุ่มๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยการลงสีสันที่เปลือกตานะคะสีสันสำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูชมพูอมส้ม
ค่ะ ค่ะ
สีอ่อนๆนุ่มๆนะคะแล้วก็ ปัด blush on blush on ก็จะมีสีให้เลือกอยู่คือสีส้มสีชมพูสีพีชบางท่านก็ชอบสีนูดๆเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ปัดมัสคาร่า
ค่ะ
ถ้ามัสคาร่าถ้าไม่ชอบที่จะให้เห็นสีมัสคาร่าชัดเจนก็ ซื้อมัสคาร่าที่เป็นสีใสๆนะคะ เพียงแต่ว่ามาปัดขนตาให้ขนตาดูเรียกดูงอนมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตามด้วยลิปสติกนะคะ
ค่ะ
ลิปสติกก็เหมือนที่ดูไปนะคะ ทวนกันอีกนิดนึงว่าการที่จะให้ลิปสติกติดทนก็คือ ใช้ลิปสี matte นะคะ หรือลิปสีด้านๆนะคะทาก่อน
ค่ะทาก่อนทารองพื้นลงไปก่อน
แล้วก็ซับ
ซับออก
ซับออกซับออกเสร็จแล้วก็อาจจะใช้แป้งฝุ่นนะคะเพื่อ
นะคะแล้วก็ แป้งฝุ่นค่ะ ลงเบา
เพื่อให้สีลิปสติกที่เราใช้ไว้ให้มันทนมากขึ้นแล้วก็ตามด้วยลิปกลอสนะคะ
ๆค่ะ
อาจจะทาแค่สี matte ตรงกลางข้างใน ด้านนอกทาเป็นกลอสเพื่อให้ดูเห็นสีเลือดฝาดอยู่ริมฝีปากด้านในนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ยากเลยสำหรับในเรื่องของการ
แต่งหน้าสวยสมวัยนะคะแต่งหน้าให้เหมาะ
ค่ะนะคะน้องๆค่ะน้องๆที่ได้ชมแล้วก็สามารถนำไปฝึกฝนกันแล้วก็ทำบ่อยๆนะคะ
ให้เหมาะกับเด็กวัยรุ่น
ฝึกบ่อยๆก็สามารถทำได้นะคะ
คุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันไหมคะว่าไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญของการแต่งหน้าอยู่ที่ว่าแต่งอย่างไรให้ดูดีแล้วก็เหมาะสมกับวัย ยิ่งน้องๆอยู่ในวัยเรียนวัยรุ่น วัยไหนมีความจำเป็นที่ต้องออกงานสังคม หรือว่ามีงานเลี้ยงสังสรรค์ แต่งนิดแต่งหน่อยให้ดูพองามก็คงจะช่วยเสริมบุคลิกให้ดูดี แต่ถ้าตรงกันข้ามแต่งมากไปดูสาวเกินวัย ใครมองแล้วก็คงจะดูไม่งามใช่ไหมล่ะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความพอดีแล้วก็ความเหมาะสมที่เรียกอีกอย่างว่ากาลเทศะนั่นเองนะคะ พบกับคนงามเพราะแต่งได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้แม่คุณคนงาม พี่อยากจะถามคนงามสามวัย ว่าทานข้าวกับอะไร ทำไมจึงสวยงามเลิศเลอ หรือว่าเพราะมีคนแต่ง คอยแต้มใบหน้าให้เธอ ช่างที่ไหนนะเออขอบอกเธอช่างเลิศเลอ perfect เขาว่าไก่งามเพราะคน คนก็งามเพราะแต่ง สมัยนี้ของมันแรงถ้าอยากสวยต้องจัดหนักจัดเต็ม